สวัสดีท่านลูกค้านะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้น้าโอขออนุญาตรีวิว คันเบ็ดนะครับ โปรโมชั่นนะครับ แล้วก็แยกชิ้นแยกชิ้นส่วนด้วยนะครับ แยกรอกแยกคันด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมทตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นเป็นคันเด็กปกติมีราคาเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ตอนนี้ ราคาสองร้อยห้าสิบเนี่ยคันมันหมดนะครับ ก็เลยเอาคัน เดวิลมาใส่แทนนะครับ นี่นะครับ เป็นสีสันสดๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นคันตันค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ ปลาสองปลาสามโลเนี่ย ปลาหนึ่งโลสองโลสามโลเนี่ยเล่นได้สบายเลยนะครับ อันนี้จับคู่กับรอกนะครับ ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ ในร้านก็คือสี่ร้อยบาท แต่ว่าสองร้อยห้าสิบบาทมันหมดนะครับ เดี๋ยวมีจะมารีวิวทีหนึ่งตอนนี้มีเริ่มต้นสี่ร้อยบาทก่อนนะครับ นี่ มีสี่ร้อยมีห้าร้อยนะครับ มีคันกระบองนะครับ อันนี้คันเริ่มต้นสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ชั้นนี้จะเป็นสามร้อยเก้าสิบบาท สี่ร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ จะปนกันอยู่ในนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เริ่มต้นสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ หกฟุตเจ็ดฟุตมีนะครับ คันตกหน้าดินนะครับ ค่อนข้างสมราคาครับ นะ ดู รายละเอียดก็โอเคครับ อ่ะมาฝั่งนี้บ้างนะครับ จะเป็นโซนของ ตีเหยื่อปลอมนะครับถ้าเป็นชุดสปิวที่เป็นชุดชิงหลิวเนี่ย เอ้ย นะมั่วแล้ว เป็นชุดสปินนะครับ จะเริ่มต้นแปดร้อยห้าสิบบาท นี่นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ คันสปินเนี่ยสามารถตีเหยื่อปลอมได้ด้วยนะครับ ก็คือทำมาเพื่อตีเหยื่อปลอม แล้วก็เล่นตกปลาเกล็ดหน้าดินได้นะครับ จะเล่นเป็นเป็นสปิวก็ได้นะครับ ครบชุดนะครับ พร้อมรอกพร้อมคันเลยนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาท นะครับ ส่วนของถ้าเป็น คนอยากได้เป็นรอกหยดน้ำเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้จะราคาจับคู่กับเป็นคันรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ จับคู่กับรอกหยดน้ำจะราคาอยู่ที่พันหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ จัดโปรนี่คือลดราคานะครับ รอกหกร้อยเก้าสิบคันหกร้อยคันห้าร้อยเก้าสิบแล้วลดเหลือพันหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ อ้าวเดี๋ยวไปดูข้างในบ้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดของ สายปลาบึกนะครับ จะเป็นคันตกปลาบึกนะครับ นี่คันตกปลาบึกนะครับ มีฝั่งซ้ายสุดนี่คืออาร์ต้าสเกลนะครับ เป็นเหลือแต่สปินนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ เลื่อนขยับขึ้นมาอีกสองคันนี้ครับ จะเป็นเพนแคสนะครับ เพนแคสสวยครับ ครับแล้วก็ขยับมาก็เป็นโกเลมนะครับสามคันนะครับโกเลม นี่โกเลมนะครับ พันเก้าห้าสิบโกเลม โคตรเหนียวนะครับบอกเลย ขยับมาอีกสองคันนี้นะครับสองคันนี้ อิเล็กต้านะครับ อิเล็กต้านะครับ มีรีวิวอยู่ใน YouTube เยอะแยะนะครับ พันเก้าเก้าสิบครับโคตรเหนียวเลยนะโอก็ใช้เองอยู่ด้วยนะครับ ขยับมาอีกจะเป็นคันถูกนะครับอาชิโน่ พันห้าเก้าสิบจะเป็นสายตกปลาบึกนะครับ มาใหม่มาใหม่คันถูกนะครับสำหรับ มือใหม่เริ่มต้นนะครับใช้ราคาถูกๆไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเก่งแล้วค่อยขยับไซส์ขึ้นมานะครับ พันห้าเก้าสิบนะครับชุดนี้แล้วก็มีตัวนี้ติดไว้ตัวนะครับไวเวิร์นครับ ไวเวิร์นไวเวิร์นเจ็ดพันห้านะครับ อ่าแล้วแถบนี้ก็จะเป็นคันตีเหยื่อปลอม นี่นะครับแถบนี้เป็นคันตีเหยื่อปลอม อ่ะชิมุกุเหลืออยู่สองตัวครับ สปินตัวหนึ่งแล้วก็เบสตัวหนึ่งนะครับเป็นเล่นปลาบึกตีเหยื่อปลอมหน้าดินได้หมดเลยครับโคตรเหนียวครับตัวนี้ เน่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  คันตีเหยื่อปลอมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโปร จับคู่พร้อมรอกพร้อมคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพันสี่ร้อยบาท นะครับ คันจะเป็นคันโกมินะครับจับคู่กับรอก ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อ่า ชุดนี้เท่าไหร่เอ่ย ชุดนี้ แปดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบ ตัวนี้ยังไม่ติดราคา ชุดนี้พันหนึ่งนะครับ ตกปลาบึกเล่นๆก็ได้นะครับพันหนึ่ง นี่ พันสี่ คันไททันเลยนะครับ พันหกสองพันหนึ่ง ในรอกวีว่านะครับ จับคู่คันไบสันนะครับ สองพันหนึ่งครับ พันหนึ่งพันสาม อันนี้อะไรพันเจ็ด พันเจ็ดจับคู่กับรอกแอสซัสซินครับสวยครับไททันจับข้อจับคู่กับรอกแอสซัสซินนะครับ สวยมากเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะมีราคาถูกๆครับเก้าร้อยแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันคันหน้าดินนะครับ ตกสวายได้สบายๆครับตัวนี้ แถบนี้ก็จะเป็นคันหน้าดินนะครับ นี่เราถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ฝั่งนี้จะเป็นคันสปิลครับ สปิลสวยๆอิเล็กต้ามาใหม่สามคันนะครับนี่ อิเล็กต้าพันเอ็กคอร์ทั้งคันเลยนะครับสามคันนะครับ ตัวนี้เป็นอิเล็กต้าหน้าดินเนี่ยตัวนี้โคตรเหนียวเลยนะโอแนะนำเลย โคตรเหนียวเลย สปิลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แถบนี้อะไรเอ่ยคันโปงลางก็เป็นคันถูกครับสามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็มีปืนยิงปลานะครับแล้วรอกตกปลาในตู้จะเป็นจะจะเป็นในตู้นี้จะเป็นราคา ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเป็นแบบฮิตๆหน่อยนะครับข้างในร้านก็มีนะครับแต่ว่าน้าโอยังไม่ได้รีวิวข้างในเดี๋ยวเอารีวิวแค่ แค่โซนของคันเบ็ดก่อนนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวดูคร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวทีนึงเพราะว่ามันเยอะครับ นี่อันนี้ในร้านนะใครเข้ามาก็เข้าประตูได้เลยนะเข้ามาเลือกของในนี้ได้เลยนะครับ ในโซนของรอกนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนไป โซนตกกุ้งนะครับเหยื่อจะอยู่ด้านล่างนะครับตีเหยื่อปลอม นะครับ นี่นี่ ชิงหลิวชิงหลิวจะอยู่ในข้างในนะครับข้างนอกฝุ่นมันเยอะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ปลายสายนะครับ อุปกรณ์ปลายสายต่างๆอันนี้จะมีหัวเชื้อนะครับ เอ็นจะอยู่แถบนี้นะครับ เอ็น อันนี้เหยื่อปลอมนะครับทั้งแถบเลยนะครับ จิงหลิวก็อยู่นี่ครับ อันนี้อุปกรณ์ปลายสายนะครับ นี่อุปกรณ์ปลายสายต่างๆมีครบครับเข้ามาได้เลยเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ อุปกรณ์ปลายสายนะโอ้เนี่ยเริ่มต้นราคายี่สิบบาทเองนะครับเป็นซองๆเงี้ยยี่สิบบาทนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ติดตามกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วมีคลิปใหม่ๆหรือมีสินค้าใหม่ๆนะโอจะลงใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยร้านโออยู่ที่คลองทวีวัฒนานะครับ สนามหลวงสองแต่อยู่ตรงผักทางเข้าสนามหลวงสองนะครับใครมาไม่ถูกโทรหาน้าโอก็ได้นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สามนะครับ มาก็จะเจอกับนี่แม่น้าโอนะครับ อันนี้ครับนี่ผู้จัดการใหญ่นะครับ กำลังจัดขายครีมด้วยครับ <laughs> นี่ ก็เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวน้าโอรีวิวเพิ่มเติมให้นะครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ